อันยอง สวัสดีค่ะ เฟ Fay Zereta นะคะ วันนี้เฟก็จะมารีวิวขนมจากเกาหลี ซึ่งแบบเฟขนมาเยอะมากๆ งั้นเดี๋ยวเฟจะเริ่มที่ขนมเป็นพวกแบบเยลลี่เยลลี่ก่อนละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรส original นะ อันนี้จะเป็นรส ยาคูสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้จะมีขายที่ลอตเต้นะคะลอตเต้มาเซเว่นไม่รู้มีไหมน่าจะมีเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเยลลี่รสแอปเปิลโยเกิร์ตนะคะ ตามนี้เลย จะขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ ถ้าอยากซื้อไปซื้อได้ เดี๋ยวเรามาดูที่รสปกติก่อนละกันนะ ว่าเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าอร่อยมาก มันจะเป็นรูปร่างแบบโคล่ายุ่นๆนะคะ รสโยเกิร์ตใช่ไหม เดี๋ยวลองกินกันดู มันเป็นแบบ โยเกิร์ตอะ แปลกดีนะ แล้วก็อร่อยดี ตัวต่อไปที่เฟยจะลองนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่ อันนี้มีขายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เท่านั้นนะคะ เป็น เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เกาหลีนะ นี่ ตัวเยลลี่เขาจะเป็นคล้ายๆตัวที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสีชมพู โซสตรอเบอรี่มากๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรส green apple นะคะ ขายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกันนะคะ เป็นเยลลี่อย่างนี้ ชิมกัน อร่อยนะ แบบ เข้มข้นอะ รสชาติเขาเข้มข้น เคี้ยวง่ายกินง่าย เหมาะกับเป็นของฝากหรือว่าจะซื้อกลับมากินเองก็ได้นะ ในส่วนของพวกยาคูยังไม่หมดนะคะ จะมีตัวนี้ทะเดนอ่า อันนี้ไปซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ อ่า ยาคู โยเกิร์ต drink อะ อืม อร่อยอะ มันแบบสดชื่น แล้วก็เป็นโยเกิร์ตเบาๆ อร่อยมากๆอันนี้ คือมันจะเบากว่าพวกยาคูแต่ว่ามันจะ เป็นรสชาติใหม่ๆละกัน ในส่วนของเยลลี่ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีตัวนี้ เป็นเยลลี่ อ่าเขาเรียกว่าไง เยลลี่แก้แฮงก์อะ แก้เมาแฮงก์ซึ่งราคาเนี่ยจะแรงกว่าพวกเยลลี่โยเกิร์ตที่เฟซให้ดูตอนแรกนะคะ อันนี้จะประมาณ สามพัน วอนนะ เฮ้ย กินแล้วแบบมันเป็นยังไงเยลลี่แก้การเมาแฮงก์อะ ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายแบบ drink party อะไรอย่างเงี้ย เฟยว่าน่าจะลองดูนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน น่ารักดูสิ มันเป็นแบบมีรูปยิ้มด้วยอ่ะ โอ้โห อันนี้แบบมันมาเป็นแบบแพ็คซองๆเลยอะ มีอยู่ประมาณกี่ชิ้นอะ สามพันวอน มีทั้งหมดสามชิ้น เท่ากับชิ้นละพันวอนปะเฮ้ย เท่ากับชิ้นละพันวอนอะ มันน่ารักมากอะ ไม่กล้ากินดูดิ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก อ๋อ รสชาติอร่อยเหมือน ฟีลว่ามันเหมือนแบบเยลลี่องุ่นประมาณนั้น เราหมดในส่วนของเยลลี่ละ เดี๋ยวเฟย์จะพามาดูพวกขนมกรุบกรอบของทางเกาหลีละกันว่าเขามีขายอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เป็นเหมือน ขนม ข้าวโพดอ่ะ มันเฟย์ว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆแบบคอนเน่อะเป็นข้าวโพดที่มันเป็นแหลมๆ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ อารมณ์จะคล้ายๆคอนเน่มากๆนะคะ ที่เราชอบใส่ใช่ไหมเป็นเล็บมือนาง นี่คือบางทีมันเห็นมันก็อดใส่ไม่ได้นะไม่รู้ว่าการเล่นอย่างนี้มันมันเป็นการบอกว่าเราแก่แล้วหรือเปล่าใช่ปะ เฟยว่ารสมันเบากว่ารสมันแบบ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าของคอนเน่คอนเน่มันจะแบบเข้มข้นมีเค็มมันอะไรมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันจะดูรสจะเบาๆกว่า ต่อมานะคะก็จะเป็นขนมนี้เลยอ่า สีแดงสดใสนะคะ จะสังเกตดูได้ว่ามันจะ เป็นขนมที่เขาบอกว่าเลียนแบบจากอาหารต๊อกโบกิของทางเกาหลีอ่ะ ข้างในนะคะเขาจะเป็น ประมาณนี้โหสีแดงแบบ แดงเข้มอ่ะแดงแดงส้มแดงเข้มขนมเขาจะรูปร่างประมาณนี้นะ เผ็ดเผ็ดนิดๆที่ปลายลิ้นแต่ว่าไม่เผ็ดมาก รสชาติมันจะแบบ มันดูเป็น signature มันดูแบบเป็นเกาหลีดี แล้วก็หากินแบบเนี้ยที่ไทยไม่ได้ เป็นขนมที่น่าสนใจแต่ถามว่าอร่อยไหมถือว่าใช้ได้ คือเฟยเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันแบบหวานๆมาก แต่ว่าอันเนี้ยเฟยว่ามันมันโอเค มันจะแบบหวานๆเผ็ดๆนิดนึง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นขนม ไก่ย่างป่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ ตรงเนี้ยมันบอกว่าเหมือนเป็นไก่ทอดราดซอสเกาหลีอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนมันฝรั่ง ซอสมะเขือเทศไหมอารมณ์ประมาณนี้ อืม ของขนมอันนั้นอะ ขนมอันนั้นอะ ที่ขายในไทยอะ ที่มันจะเป็นถุงเงินเงินอะแล้วก็มีรูปมะเขือเทศอะอยู่อะเออรสชาติอย่างนั้นเลยอะต่อมานะคะก็จะเป็นขนมกรุบกรอบที่เฟย์แบบ เฮ้ยอยากกินมานานแล้ว เพราะว่าเฟย์เล่นเกม Mystic Messenger เป็นเกมจีบหนุ่มของทางเกาหลี ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่น ขอแนะนำให้เล่นค่ะ มันสนุกมากๆ นี่เราพูดถึงขนมกันอยู่ใช่ไหมคือปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบ ขนมมันฝรั่งทอดที่มันเค็มๆรส sour cream รส เอออะไรที่มันแบบออกแนวเค็มๆอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแนวหวานๆในเกาหลีถึงขนาดต้องต่อคิวซื้ออ่ะ เพราะว่ามัน มันขายดีมาก มันหายากมาก ขนาดคนเกาหลีเองยังยังแทบจะไม่ได้กินเลย แต่ว่าตอนนี้มันหาซื้อง่ายขึ้นละ แล้วก็มีขายทั่วไปนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณพันห้าร้อยวอนนะฟิว่าจะไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดผง Honey Butter Chip กันนะคะ อืม ความหอมของเนยของน้ำผึ้งมันแบบ แบบตุ้มมันขึ้นมาเต็มปากเลยแบบหอมมากเซอร์ไพรส์มากๆว่าแบบ มันอร่อยอ่ะมัน หอมเนยกรอบหวานเบาๆมีรสชาติเค็มนิดๆมันไม่ใช่แบบ อร่อยคืออธิบายไม่ถูกแต่มันอร่อยมากถ้าทุกคนมีโอกาสได้ไปเกาหลีนะหรือว่ามีเพื่อนไปเกาหลีอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ควรลองควรแบบ เป็น the must เลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาดูขนมตัวอื่นกันต่อนะคะ ตุ๊ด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 ตัวไหนดีเอานี้แล้วกันนะคะนี่เลยนะคะเป็นขนมน้องปลานะ เรากินหัวก่อนแล้วกันนะคะ เหมือนมีไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยอะอย่างเงี้ยอีตัวแป้งเค้กก็หวานตัวไส้ช็อกโกแลตก็หวานมันไม่มีความกลมกล่อมแล้วกัน เออถือสำหรับเฟย์ถือว่าไม่ผ่านนะแต่ว่าจะลองกินกันดูก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองตัวต่อไปกันดีกว่านะอืมตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็น อ่าคุกกี้โยเกิร์ตเฟย์เห็นว่าหน้าตามันน่ารักดีเดี๋ยวเรามาลองกันนะ จะเป็นคุกกี้นะคะ สอดไส้อะไรสักอย่างหนึ่ง มันโยเกิร์ตปะเนี่ย รู้สึกอาจจะคิดเองว่าเป็นโยเกิร์ตคุกกี้ไส้นมอะแบบทั่วๆไป plain plain basic basic หาซื้อได้ที่ไหนก็ได้ นี่นะคะ เฟยว่ารูปร่างหน้าตามันน่ารักดีนะมันบอกว่าเป็นเหมือนขนมแมเลแล้วกัน ข้างในเขาก็จะมีเป็นแพ็คเล็กๆน่ารักน่ารัก ไม่มีไส้อะไรเลยอะเหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กที่ไม่มีไส้โดนแพ็กเกจหลอกอะมันมัน มันเฉยๆอะแล้วมันก็มันหวานหวานอย่างเดียวอะเจอตัวไม่อร่อยมาสองตัวละ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปอ่าอันนี้แล้วกันนะ นี่นะคะ มาเก็ตโอนะจะเป็นบราวนี่ว่าอันนี้จะเป็นทำแบบใหม่เป็นบราวนี่ชาเขียว จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ มีกลิ่นชาเขียวนะ มีรสชาติชาเขียวนะมีกลิ่นชาเขียวมีสีเขียวมีช็อกโกแลตชิพแต่ว่า อาจจะด้วยการผสมผสานของรสชาติอะไรมันทำให้ดูแบบมันไม่ถูกใจเฟยแล้วกันตอนนี้เราเจอของที่ไม่อร่อยมาหลายตัวแล้วนะคะโอเคตัวที่อร่อยมันก็มีนะแต่ว่าตัวที่ไม่อร่อยมันก็มีอยู่ก็เยอะเหมือนกันนะ ฮ่า แทนเป็นเมล็ดทานตะวันช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตซึ่งเป็นขนมที่ตอนที่เฟยมาเที่ยวเกาหลีใหม่ๆเฮ้ยเฟยชอบซื้อกลับบ้านมาก นี่เขาจะเป็นเมล็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้นะคะโอ้จบ โอ้ เป็นเมล็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตที่ยังอร่อยเหมือนเดิม อร่อยตัวนี้ ซื้อมาเป็นของฝากซื้อแบบ ซื้อกลับมากิน ฝากญาติๆพี่ๆน้องๆเนี่ย โอเคมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมตัวนี้เลย อืม เขาบอกว่าเป็น white torte ว่าเป็นเหมือนแบบว่าน่าจะเป็นเหมือนคุกกี้ไส้ครีมวานิลา กล่องมันน่ารักดีก็เลยลองซื้อมาดู เดี๋ยวมาลองชิมดูกัน หอมหอม คุกกี้ของชิโรอิโคอิบิโตะอะของญี่ปุ่นอะแต่ว่าอันนี้มันจะแบบ ไส้มันไม่เข้มข้นอะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันนะ อืมด็อกเตอร์ยูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแท่งบาร์เล็กๆนะ ข้างล่างมันเหมือนมีแบบเคลือบช็อกโกแลตด้วย ข้างบนก็มีถั่วๆเนาะ แข็งมากเลย เหมือนมีแบบ peanut butter อ่ะ ก็ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีนะ อืม อย่าซื้อเลย แดนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อ่า เป็นอัลมอนด์ แต่ว่าจะเป็น รส honey butter นะคะ คล้ายๆตัวที่ที่เฟยกินให้ดูอะตัวตัวชิปอะแต่ว่าจะเป็นรส honey butter จะเป็นอัลมอนด์นะ ไม่ใช่เป็นตัวชิป แล้วก็อันนี้จะเป็นรสวาซาบิ คือเห็นแล้วก็แบบน่ากินอะ มันอร่อยมาก มันหอมมาก มันแบบ โอ้ย อร่อยเหมือนในตัว butter chip เลยแต่แบบเป็นอัลมอนด์ไง รู้สึกว่ากินแล้วสุขภาพดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ทอด มันเป็นอัลมอนด์ มันเป็นถั่ว ราคานี่น่าจะประมาณแบบถุงละร้อยกว่าบาท อร่อยมาก ควรลองค่ะ มันขึ้นจมูกเลยอะ รสเผ็ดของวาซาบิแบบ กลมกล่อมกันลงตัวมากๆ อืม อร่อย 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 โอ้โห เสียดายซื้อมาแค่เนี้ย อร่อยมากๆ ไม่ชอบวาซาบิก็อร่อยอ่ะ อันนี้ควรซื้อถ้าไปเกาหลีนี่แบบ อืม อ่ะ ซื้ออ่ะ ซื้อ อร่อยมาก ต่อมานะคะ เราจะมาดูขนมที่แบบไปเกาหลีแล้ว ห้ามพลาดแล้วกันทุกคนห้ามพลาดนะคะ นี่เลยสาหร่ายเกาหลีนะคะ จริงๆที่เกาหลีเนี่ยมีขายสาหร่ายเยอะมากๆ มีหลายยี่ห้อหลายแบบ อันเล็กอันใหญ่รสกิมจิรสเฮ้ยเยอะมาก ใหญ่มากๆ จะกินหมดไหมอะ กินดูแล้วกันเนาะ อืม ก็กินได้เรื่อยๆนะแต่ยี่ห้อนี้เค็มไปหน่อย อร่อยนะ หรือปกติรสชาติมันอย่างนี้ป่ะ อืม ใครไปเกาหลีเนี่ย ลองซื้อสาหร่ายมาดู เชื่อว่ามันก็ อร่อย โอเค ใช้ได้ทุกยี่ห้อ ต่อมานะคะ จะไม่เรียกว่าขนมละกัน แต่ว่าจะเป็น อ่า ของกินของเกาหลีที่เฟซซื้อมาบ่อยๆละกัน ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ทะแลน มันก็คือข้าวต้มอาบาโลน หรือว่าข้าวต้มหอยเป๋าฮื้อ มันเป็นข้าวต้มอาบาโลนที่แบบเออใช้ได้อะ จริงๆแบบพกพกไปต่างประเทศหรือพกไปต่างจังหวัดเวลาไม่มีอะไรกินเลยมันแบบทำง่ายกินง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ อันนี้ลองดูนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ขอนำเสนอมากๆ นี่เลย อ่าน่ากินใช่ไหมล่ะ จะเป็นโซดาอ่า Cherry Blossom Sparkling นะคะ จะเป็นโซดาที่เป็นรสชาติกลิ่นซากุระ ซึ่งจะมีขายในช่วงที่ประมาณแบบเดือนเมษาเดือนพฤษภาอะไรเงี้ยเท่านั้น เพราะว่ามันจะเป็นช่วงซากุระของเกาหลีของญี่ปุ่นเขา เขาก็เลยทำตัวนี้ออกมานะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ จี ยี่สิบห้า นะคะ ที่ Convenience Store มีอยู่ทั่วเกาหลีเลย หลายสาขามากๆ ไปหาซื้อกันดูได้ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อร่อย ซ่าๆ แล้วก็มีความหวานหวานหอมๆเบาๆ อันนี้ขวดละประมาณ หนึ่งพัน วอนอะ สามสิบกว่าบาท แต่อร่อยอะ โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวขนมเกาหลีที่เฟย์ขนมารีวิวให้ทุกคนดูกัน ว่ารสชาติรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็จะมีตัวทั้งที่ไม่อร่อย แล้วก็จะมีทั้งที่อร่อยด้วย อาจจะเป็นความคิดเห็นของเฟย์ส่วนตัวคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาวิดีโอนี้แบบเป็นแนวทางในการซื้อขนมอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค หรือว่าจะลองตัวที่เฟย์บอกว่าไม่อร่อยก็ได้นะ บางทีทุกคนอาจจะว่าอร่อยก็ได้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ